สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาอิตถโวจา เมตตายภิกขเวเจโตยมุติยาเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายา ยานิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามาราธายาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคากาตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานัง ปิโยโหติเทวตาราคันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติ มุขาวันโนวิปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพมหมาโรกุปโคโหติ เมตตายภิกขเวเจโตยมุติยาเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายา ยานิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามาราธายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคาอธิอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตยมุติอธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติ กติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติสัตตหากาเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติ กัตตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ กตเมหิสัตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติสัพเพอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกตาเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพปุรติมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอุตรายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพวรติมายาอนุทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาทิสายา ปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายา ปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายา ปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวรติมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายา ปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายา ปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพวรติมายาอนุทิสายา ปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา ปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายา ปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพวรติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพวรติมายาอนุทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาปรติมายาทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพพาวรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาอุตรายาอนุทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาทักขินายานุทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาอุปาริมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปรติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา ปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปรติมายานุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายา ปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายา ปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายา อริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา อริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายา อริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา อริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายา อริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวรติมายาทิสายาอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา อนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายา อนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาเทวา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายทิสายา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายทิสายา มนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายา มนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายา มนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายมนุสสาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา มนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายมนุสสาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา วินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายวินิปติกาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายวินิ ปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา วินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายา วินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายา วินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิตัสสะหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวาอภิรณายาอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปาริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมา เวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติเมหิ อัฏฐหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายาติติเจโตสัพพพยาปาทาปริยุทธาเนหิมุจจติติมุตติเมตตาจเตโสมุตติ เจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมหมวิหารภาวนานิธิตาสาธุ